แปลกใจผมลง mod ไปนะฮะ ลง add-on นั่นแหละ เฮ้ย โอ้โห แม่งโดนแย่ง เฮ้ย ไม่โดนอู้เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ คลิปนี้เราจะมาเล่นมินิเกมอีกแล้วนะฮะ ช่วงสุดสัปดาห์เหมือนเดิมนะฮะ คลิปที่แล้วนะฮะ เราไปเล่นโหมดสร้างแข่งสร้างเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นโหมด Murder นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะฮะ โอเคมา เราไปเล่นกันเลยนะครับ ซึ่ง Murder เรานี่โหมดอันนี้จะเป็นแว่นขยายนักสืบนะฮะ มีคนเล่นอยู่ 847 คน มี 2 วิธีเหมือนเดิมก็คือกดตรงนี้ก็ได้เนี่ย กดปุ๊บ ไม่ใช่เหมือนเดิม โอ้ยเป็นไรกับปุ่มนี้เนี่ย เป็นไรกับมินิเกมนี้ กดครั้งเดียวนะครับ กดแป๊บเดียว นี่ จะเป็นรูปแว่นขยายนะ เป็นรูปสัญลักษณ์นี้นะฮะ โอเค หรือจะกดเข้าตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมกดเข้าตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ โอเค มันก็กดได้เข้าเหมือนกัน โอเค ปั๊บ คนเดียว ซึ่งบอกเลยว่าผมเล่นหลายรอบแล้วผมไม่ได้เป็นสักตาเลย Murder ด้านบนก็จะมีขึ้นบอกอยู่นะว่าโอกาสเป็น Murder 5.3% ไม่ใช่ 53 เป็นตำรวจ 4.9% นะฮะ โอเค เราเริ่มเกม ผมไม่เคยโดนฆ่าเลยนะ เอาจริงๆ โอเคมาแล้วนะฮะ เดี๋ยว เป็นด่านอะไรไม่รู้นะ และก็ถ้าทุกคนไม่เห็นปุ่มก็ไม่ต้องแปลกใจผมลง mod ไปนะฮะ ลง add-on นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย เป็นปีเลยที่เป็น murder แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย นี่เป็น murder สักทีพอนานๆทีเราจะ อุ๊ย มีคนเป็น detective เดี๋ยว อย่าพึ่ง อุ้ย นี่เป็นสักทีโว้ย โอ้ มีคนตกลงมา โอ้ย เราไม่ชินปุ่มหน่อยนะไอ้เพื่อนไม่ต้องไปหรอก เราเป็นคนดีจริงจริงเอ้ย มันจะไปไหนวะ เอ้า <laughs> เราไม่ค่อยเก่งเรื่องมุมทิศทางหน่อยอ่ะ เราใช้ปุ่มด้านหน้า โอ้ย เพื่อนเอ้ย จะไปไหน อ้าว อยู่นี่กันหมดเลย อ้าว แล้วมีรูปหัวใจใครเอ่ย เนียนไปก่อนหนึ่ง แบบเนียนแบบ 300% จริงๆ เกิดมาเพิ่งได้เป็น murder ครั้งแรกเว้ย เสียงใครกดระฆัง เวลาอยู่ด้านบน โอเค ตอนนี้คือต้องแป๊บหนึ่ง มันไม่ชินมือเว้ย อยู่ไหนอ่ะ ทำไมรอบนี้ไม่เห็นคนแล้วตอนนี้อ่ะ หรือว่าแม่งกันอยู่ชั้น2 อ๋อนี่ไง มาดิ <laughs> <laughs> ไม่ชิน <laughs> สงสัยเวลาเล่นโหมดนี้ขอปรับแป๊บหนึ่งนะ <laughs> โอเค รอบนี้ไม่น่าจะได้เป็นแล้วล่ะ โอ้โห นานๆทีกูจะได้เป็น เฮ้ย ยูนิต ต้องใช้ เป็น innocent จ้า เฮ้ย มีเสียงว่า โอ้โห เสียดายอ่ะ ถ้าเมื่อกี้เป็นปุ่มเมื่อกี้อ่ะ ถ้าเราใช้แบบนี้น่าจะง่ายกว่า แบบกดแตะไปเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย ทางลับ ขอแป๊บนึงนะ มันมืดไปหน่อย อุ้ย ทางลับว่ะ โอ้ ไม่ใช่ทางลับ มันเป็นทางที่ผ่านมา เพื่อนมีปีกด้วย อันนี้คือ อ๋อ teleport เหรอ ใช่ไหม You not อ๋อ teleport จริงด้วย ต้องใช้5เหรียญอะ อ๋อ เป็นจุด เอ้ย จำไว้นะ ด่านนี้มี teleport อุ้ย ขอบคุณเงิน โอเค มีอยู่1 เราต้องมี10เหรียญนะ ตอนนี้เหลืออยู่13คน แหม่ เมื่อกี้กำลังขำเลยเว้ย โอ้ กระตุก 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 โอ้โห โอ้โห คนมันเยอะจริงๆ ทำไมรู้สึกเหมือนด่านนี้มันเล็กจัง อุ๊ย อะไรวะเมื่อกี้ กลัวโดนฆ่ามาก คือจะหาที่ซ่อนก็ไม่ได้นะ ทำไมรู้สึกเหมือน murder มันไม่ฆ่าใครเลยวะ มีคน teleport เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นห้องปรุงยาใช่ โอ้โห อยากเป็นอีกรอบจังเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย นานๆทีเราจะได้เป็นนะเว้ย บอกไว้ก่อน 5% จุด 5.3% ที่จะได้เป็นนี่ยากมาก โอเค อ้อ เหรียญ ขอเหรียญก่อน โอเค โอ้โห โอ้โห ไม่โชว์ดาวต่อหน้าต่อตากูเลย กูก็ว่าทำไมมันไม่ฆ่ากูสักที ไอ้บ้ามันมาไหมล่ะ โอ้โห ต่อหน้าเลย เมื่อกี้ ใครวะเมื่อกี้ มีคนหายไปในประตูลับ ระวังนะ กูว่ามันอาจแบบชึกชึก โอ้โห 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 วิ่งหนีสิครับพ่อ โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งต่อหน้าเลย ระวังนะเพื่อน โอ้โห ชึกต่อหน้า ชึกต่อหน้า อุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เราไม่ได้เป็น เราไม่ได้เป็น อ้าว ว้าย ไอ้บ้า <laughs> โคตรเดียเลยมือ แม่ง2รอบแล้วนะฆ่าต่อหน้าต่อตากันนะ โอ้โหตานี้เหมือนจะเล่นได้ยาวๆด้วยเนี่ยผมจะเอาสักไม่เกิน10นาที12นาทีก็แล้วกันเนาะ มาดูกันว่าจะได้กี่ตา มีโอกาสได้เป็น murder 1.3 และได้มีโอกาสเป็น ตำรวจ 19.8% ได้เป็นอะไรเอ่ย ขอเป็น innocent นะขี้เกียจเป็นตำรวจ ถ้า ไม่ก็ murder อ่ะขอเป็น murder ตึ้ม innocent ขอบคุณครับ แม่เฮ้ยด่านห้องครัวอันนี้คือ ใช้5 coin เหมือนเดิมไม่รู้มันทำอะไรได้ อ๋อเหรียญตอนนี้เก็บเหรียญไปก่อนนะท่านผู้ชม โอ้โหตกใจตาเมื่อกี้เลยแม่งเพื่อนฆ่าต่อหน้าต่อตากัน <laughs> ได้ว่ะเพื่อน ไว้เรา โอเคอันนี้น่าจะเป็นด่านที่เราเล่นเป็น murder เนาะ ว่าด่านตรงนี้มันขึ้นได้ เฮ้ยอะไรอ่ะคุณเวล up เป็นเวล4อ๋อ อุ้ย เหลือ14คนได้ยินเสียงฆ่าละเฮ้ยเหรียญ โอ้โหแม่งโดนแย่งเฮ้ย เฮ้ยไม่โดนอู้ ชัดเลย <laughs> เป็นผีไปเลยโอ้ชี้อ่ะเฮ้ยเมื่อกี้ใครว่าเป็น คือผมก็ไม่รู้ว่าใครบ้างเนาะ แม่งเดินไปหาเฉยโอเคก็ได้เปลี่ยนเป็นมุมมองใหม่หน่อย อันนี้คืออะไรเอ่ย New Game Report Player อ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยเราเป็นอะไรอ่ะ อ๋อเป็นสีเขียวอ่ะ <laughs> โอ้ตัวสีเขียวเลยเกอ มันวิ่งไม่ได้อ่ะ <laughs> มันไข่วะเนี่ย โอเวอร์อ้าว ว้า <laughs> าว villager ยิงโคตรโหดเว้ย เย้ villager ปัง <laughs> โคตรหาเอ้ยได้ว่ะเพื่อนเออ อ้าว โอเค โอ้ยด่านมืดอีกแล้วไม่ชอบเลยด่านมืดเนี่ย มีที่หลบไหม Innocent โอเค มา เริ่มต้นคลิปมาก็ได้เป็นตาแรกเนาะ ตาลับ หวังว่าเราจะไม่โดนฆ่าอีกนะโอ้โหห้องมืด อ๋อมี teleport ตรงนี้ ห้องนี้ห้องอะไรเนี่ย อ่ะ teleport โอเค คือมันบอกว่าให้ใช้5 coin แต่ว่าเรา teleport ได้ คืองงมาก ด่านมันจะมืดไปไหนครับ ผมถามจริงเหอะ เดี๋ยวผมขอไปเล่นที่ห้องมืดๆก่อนได้ไหม ถ้ามันจะมืดขนาดนี้นะ อ่ะ ไม่ต้องไปหรอก ขี้เกียจเดิน <laughs> คือตอนนี้คือนั่งนอนอยู่โซฟา เพื่อน กูกลัว สตีฟ เฮ้ย สตีฟ นายทำอะไรอยู่ อ๋อ มีที่แอบ เฮ้ย เห็นนารูโตะ เห็นนารูโตะ เพื่อนอย่าฆ่าเรานะ please please เฮ้ยเพื่อน อย่าฆ่าเราเลยนะ ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย ไม่รู้เพื่อนเห็นไหม ทักทาย ทักทาย ทักทายหน่อย <laughs> หน้านิ่งไปเลยเพื่อน <laughs> หน้านิ่งไปเลยเพื่อน ตอนนี้มีอยู่4บาทเนาะ ขอเรียกเป็นบาท อุ๊ย ใครอ่ะ เฮ้ย คนหรือ AI วะเนี่ย หรือ NPC โอ้ย จำไว้นะทุกคน ตรงนี้มีที่แอบ เหมือนเราจะเป็นสายแอบ คือจะงงปุ่มหน่อยนะ เพราะว่าเราก็แอดออนซ่อนปุ่มมา คือก็ดีนะ มันจะได้ไม่เกะกะ ขึ้นมาแล้ววะ โอ้โห เต็ม เดี๋ยวนะ ทำไมคนมันเยอะจัง คนมันเยอะจัง นี่ไงนารูโตะ มีอะไรไหมเอ่ย ตรงนี้ ไม่มีแล้วมั้ง โอเค โอ้ย เงินออกมาพอดี โอ้ย ศพเพื่อนตาย เฮ้ย มี detective เราไปหา detective ดีกว่า เพื่อนเราไม่ได้เป็น เราเป็น innocent เราคือผู้รอด อย่าเก็บเงินนั่น คุณเป็น detective แล้วคุณจะเก็บทำไมอ่ะ นี่ เฮ้ย โย่ baby <laughs> เพื่อนหายไปในประตูลับ ลงไปไหนเอ่ย ว้าว ตอนนี้นี่ผ่านไปแล้ว 2 นาที เหลืออยู่ 2 นาทีแล้วตอนนี้ เอ๊ะ อะไรอ่ะ อ๋อ หม้อปรุงยา วุบหาย อุ้ย NPC เฮ้ย อะไรอ่ะ ใครจะเข้าไปได้จัง เฮ้ย นี่มันจำ skin ได้ นี่ เราจำ skin นี้ได้ เราเคยใช้อยู่ครั้งหนึ่ง โอเค skin อดีต <laughs> โอเค อุ้ย ออกไปนี่จะจ้าเอกับฆาตกรไหมนอ ไม่จ้าเอแต่ก็ดีแล้ว นี่ เพื่อนทำอะไรอ่ะ ทำอุ้ย เอ้า เอ้า what อยู่ดีๆชนะเฉย โอเคอ่ะก็ พอแล้วล่ะสำหรับ เล่นรอบนี้เนาะก็สนุกกันไหมเอ่ยครับสำหรับคลิปนี้นะผมคือก็สนุกอยู่นิดนึงนะได้เป็นฆาตกรครั้งแรกในตาแรกเนาะก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับผม เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวโบกมือก่อน บ๊ายบาย